สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้พามาชมทุ่งนานะคะ และพามาชมวิธีติดตั้งสูบนะคะ สูบน้ำจากน้ำแม่ยาวขึ้นสู่แปลงนานะคะ เพราะว่า ช่วงนี้น้ำแห้งนะคะ มาชมกันนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ ตามมาค่ะ นี่ค่ะสูบน้ำจากน้ำแม่ยาวนะคะ น้ำแรงแล้วนะคะ มาชมกันนะคะเพื่อนๆ ชมอย่างละเอียดเลยนะคะ เสียงเครื่องสูบน้ำดังนะคะ แล้วก็เสียงน้ำด้วยนะคะ มีเสียงนกเสียงไก่ เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ชาวนาจะถอนกล้าข้าวออกให้หมดนะคะ แล้วก็จะไถนะคะ ไถเสร็จแล้วก็ ต้องให้มีน้ำด้วยนะคะ แล้วก็จะเอากล้าข้าวที่ถอนไปแล้วนำมาปลูกใหม่นะคะ จะเป็นนาดำแล้วนะคะ ไม่ใช่นาหว่านแล้วนะคะ นาดำที่นำกล้ามาปลูกนี่จะได้ผลกว่านะคะ เพราะว่า กล้าข้าวจะแข็งแรงนะคะ ต้องสูบน้ำใส่เยอะๆนะคะ ให้เต็มเลยนะคะ เอากล้าข้าวหมดแล้วก็จะทำการไถนะคะ ไถแล้วก็จะปลูกใหม่นะคะ วันนี้มาชมชาวนาถอนกล้าก่อนนะคะ มาชมการสูบน้ำใส่แปลงนานะคะ
คนนี้แล้ว หมูนั่นเป็นงามว่าส่งหมูนั่นนะ
ถ้าน้ำดีมันก็งามเลย นี่เอาไว้ไปไว้ส้มแหละ
เนี่ยก่ะ
ปลูกนี่เนาะ มาลื้อใหม่แล้วก็เนี่ย เพียงแต่อันนี้บ่ได้ฮะ
หรือไม่ปั้น
เพียงแต่ส้มฮะ
ไม่หมดแล้วกันเนี่ยตกให้
ปั้นทั้งให้เลย
หมดแล้วไม่ได้
อ๋อแต่เฮาลกเข้าออกก่อน อ๋อ
ปั้นดีๆ
ว่าเพราะว่ามันออกบ่ดีเนาะ
ดีนะก็ดีเนี่ย
เฉพาะสองให้เนี่ยแหละ
ดี ที่ไม่สูบน้ำอย่างน้อยเลย เอาให้ผู้ก่อน
อ๋อเป็นว่าต้องลกเข้าออกก่อนแล้วก็ อย่าลื้อเนาะเข้านี่ก็ไว้ ซ่อมไว้อย่างไว้อันนี้เนาะ
ซ่อมอย่างน้อยให้อย่างน้อย
กำนี้วันน้ำเลยเนาะปั่นแล้วก็วันน้ำเลย
ตั้งในวันแล้วเดียว อยู่กับนี้ได้
เขาบอกต้องยากก่อนมาได้ว่ะกำเนี่ย สัวเขายากเดือนนี้อีเนี่ย
ล่าวันนี้หมอ
อ๋อมันล่าเหมาะ
ใช่ของนา
อ๋อ
วานของออกมาหา
เป็นตะบุญใกล้น้ำตาเนาะ
อืม
ไปลงทะเบียนหรอ
รู้มันจะมันจะมาแต่เดียว
แต่ว่าเขาประชุมอยู่เนาะ
ถึงอะไร
ประชุมมาได้เลย
เจ้าหน้าที่คุณจะมา
แต่ก่อนประมาณเดือนมิถุนาเนาะ เดือนมิถุนามา ส่วนมากไปปุ้น เอาอย่างไอ้ตื่นนี้สบายเนาะลูกเบาทำงานหันเนาะ
ย้ายไปแล้ว
หาไงล่ะกะ
ไปอยู่ สูง
อ๋อแล้วอีน้องอยู่อันนี้
สูง
อ๋ออยู่คนที่ไปเนาะก็ราชการเนาะ ผัวอยู่ที่เมียอยู่ที่ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน อันนี้ยังว่าบางงามเตี้ยนะเนี่ย
เนี่ยละมันเนี่ย นกกาออกนกเข้าออก มันออกเหมือนกันเลี้ยนกันเลยอีก มันออกอะ ตายหัวมันออกมันเลิกกันอย่างนี้
โอ้ไปเอามาแล้วคนอื่น
เอาไป
รถปัดพัน
รถน้ำหมดไปปัดได้ยังไง
เอาแห้งอีกก่อนเลยอะ
น้ำมันมี
ตากไว้สัก3-4 วันแดดแดดจะเนี่ย
มัน
เรียบร้อยหมดอะเนี่ยเนี่ย
ปล่อยมัน
เนี่ยฟันฟืนเพิ่มเนี่ย
น้ำใส่แล้วก็ยังมาปั่นอยู่เนี่ยรถก็บดีเนี่ยล้อเข่งเข่งไปตีน้ำมันอยู่ ส่งให้อะไรอ่ะเนี่ย นี่มันเอาเข้ามาตอน
เอาไปได้ก่อน
ให้ไผ่เริ่มต้นไป
ย่าพันธุ์พืชเนี่ยสำคัญที่สุดอะ
ยาแดงวานน้ำใส่แล้ว ยาแดงมันหยอก ดูดน้ำใส่เนี่ยอ้วกอ้วก ยกไว้ได้สักอย่างไหมครับ อย่าไปเอาที่อื่นมาไก่อยู่นี่ไปเลย
แต่ถ้าเขาปลูกได้หมดก็งามเนาะ ก็ดีเนาะ
โอ้โหนี่คืองาม อ่อนไปโรงเรียนนู่นไปอ่ะ
บ่ไปหยุดอ่ะ
ฮะ
หยุด ว่าวันเกิดพระเจ้าอยู่หัว
เออมัน
หยุด
ผู้ก็หยุด
4 วันเลยอะพัดศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย ประเดี๋ยวนี้มัน
โอ้ยนักอ่ะ
โลกนะ ติดกับเศรษฐกิจ
มาฮะ
เศรษฐกิจบดีน่ะ
ว่า จุกอยู่บ้านเนี่ย3 วัน
ได้หนังสือไว้เดี๋ยวนี้
อ่อนจนหายอ่อนมันญาติมาเฮียนเห็นเลยมันซุ้มไปได้
แย่มากเลยจะบ่ได้เดี๋ยวนี้ป.4 แต่ก่อนเขาอ่านหนังสือได้อ่ะ เดี๋ยวนี้มันอ่านมาค่อยได้มาถามอ่ะ แม่อันนี้อ่านว่าจะได้ก็อย่าเขาก็พยายามสอนน่ะ
สี่ก็ได้สี่กันแล้ว
ก็มันจะได้ม.3พออย่าครูอ่ะ มันเอาเหมือนแต่ก่อนป.4 อ่านหนังสือได้
ไปหมดอะหนังสือเขียนยังได้ที่เขียนน้ำ ถ้าป.4
เดี๋ยวนี้ม.3พวกกลัวมันจะอ่านได้ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิป ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกระดิ่งการแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Thanks for watching. See you again tomorrow. ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.